พี่น้อง แม่น้องดำได้ยังมาบัดนี้ สองกับน้องเพิ่น
เพิ่งออก
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเด้อ
หัวแดงคือครบ สบายดีพี่น้อง
<laughs> ป้าบักเหี่ยวใหญ่แหละเนาะ
สำบายดีพี่น้องเอ้ย
เปิดกล้องมาบัดนี้บักเหี่ยวใหญ่แหละพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องเด้อมาจากไทยแหละพี่น้องเอ้ยมาได้
ออกลงก่อนนะ
เป็นอาทิตย์ทิศปลายเลยแหละมาแต่โดนเติบเลย
ลงตกมา แม่มันก็เอาได้มาเลเซีย
อืม มาเบิ่งใกล้ๆเนาะ
โอ้
แม่มดแดง
เราเป็นไงก็คือ ไฟก็คือตายตัวเอง
แม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรง
เหนื่อย ก็ก็ได้กับบ่ได้ เพราะสวรรค์ฮะก็มาเนี่ย
อืม อืม บ่ค่อยอยู่ดีมีแรงแม่ใหญ่จื้นก็ของเพิ่นมีลูกมีไผเนาะ กินยาตลอด
หายโลก
หลายโรคขนาด ตอนนี้เพิ่นกำลังแยกแม่มดแดงพี่น้องเอ้ยไข่มดแดงเนาะแม่น้องดำเพิ่นแย่มา แย่มาฝากแย่มาให้มาลิ้น
มาแต่ว่า
อืมว่าสิมาแต่วานนี้ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้กลายไปเห็นลูกชายเพิ่นสองคนแปลงรถไถแม่รถไถเพ
ใช่
อยู่กลางทาง <laughs> ชีวิไลนี่เด้ จอดถามเบิ่ง เพิ่นว่าได้แล้วเพิ่นว่า สิเอาเข้าไปซีบ่มาซีอยู่เฮือนเด้อว่ะ
ลูบีมันแตก
เอาไปขายว่าซั่น อืม ลูกบีรถนะแตกนะ อืม น้องลิ้นยังนะ ไก่ก็รอแต่สิกินเนาะไก่ก็เนาะ อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาแดดแรงหลาย ฮอดยามบักงิ้วก็แก่เบิดแล้วบ่แม่บักงิ้วนี่
อืม
บักงิ้วก็แก่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวอ่อนก็มีอยู่หรอกต้องอยากจำก็ว่า
อืม ตำบักงิ้วใส่แม่มดแดงก็แซ่บอยู่เดะ เดือดอาเลียรอ
ออกอยู่บ่แม่มันเสีย
แม่มันน่ะบ่
อืม
แกงแม่
เที่ยวเขาแต่ห้องน้ำบ่
<laughs> แกงไข่มดแดงใส่ขี้เหล็กเนาะ แซ่บคักปานหยัง ไก่ก็จอบจอบอยู่
กินทั้งแม่มัน
เป็นจังได้ เอฟ ซี ทุกท่านผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ สบายดีบ่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิปแต่ดนๆแหละ เดือนปลายสองเดือนแล้วติ ตั้งแต่ไปไทยเนาะ
เอฟซีไม่ใหญ่ขึ้นก็จักไปทางใดเบิดอ่ะ
ยังอยู่บ่ เอฟ ซี แม่ใหญ่จื้นเหรอ หรือจังใดคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันเข้ามาในเด้อ ว่าพายังอยู่เนาะ หรือว่าลืมกันเบิดแล
มีตาเบิดแล้วบ่จัก
้ ว <laughs> บ่ได้ลงคลิปแต่โดนเพิ่นก็ สิหนีปลาคือว่าแหล้วเนาะ
สิ่งน้อย อืม
มีแต่แม่เป้งเนาะ เป้งงามงาม
ปี
อืม แกงเอากระจับปะยังเลยนะ ไปแย่ไก่บ่นี่
จะมา
เออ
จะมา
อืม แม่เป้งบักหลายๆ แม่เป้งน่ะเลือกใส่หมอหน่อยนี่แม่
เลือกใส่กันเลยกับไข่
อืม
เก่ง
สีเดียวกันเลยเนาะ
ทีเดียวติ
<laughs> สีเดียวกันเลยเขากล่องเลย
คนละสี
เฮ็ดตะปึดอยู่
มื้ออื่นบ่บุญเรื่องเขาเอาบ้า
เขาเจ้าเฮ็ดบุญเฮือนบ่แม่
เขาเห็นบุญ
เออ
เขาลูกเขาชาติ
อืม บุญเฮือนป้าเมา ป้าเมาบ้านนามุงน่ะแต่ว่า
อืม
อืม ใส่ไข่มดแดงนะเออนี่ พี่น้อง งามแท้ๆ แม่เป้งก็หลายหลาย แม่เป้งก็สิแยกออกมาแบบนี้เนาะ หมอนี่สงสัยแม่ใหญ่จื้นขั้นสมพักดูอยู่หมอเนี่ย เลือกแม่มดแดง เสียงเด็กๆลิ้นโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยดังสนั่น โทรศัพท์กระตุน ไปจังได้อยู่บ้านนะ หาอยู่หากินอยู่ดีไม่แห้งเบิดแต่ว่า
เออจะดีไม่แห้งหมดอยู่
อืม
เงาะอยู่ชายเรือง
เออบ่น้อยเด้
อยู่เฮือน
อยู่ในเฮือนจ้ะนะ เออเราบ่ได้เมื่ออยู่เฮือนเราบ่
เมื่อก็มา
อืม ว่าสิไปลิ้นนำอยู่ใด จักมื้อว่าสิไปลิ้นนำอยู่ นานมาแล้วบัดนี้ โอ้ เพลงการ์ตูน สบายดีป่ะลุงอึมทึม เท่าอึ่งสบายดีป่ะลุงงามๆไว้บ่ครับ สบายดีป่ะลุงไว้ไว้ บ่ได้เข้ากล้องเอ้ยแต่เฮิงแล้วคนหล่อนี่ไว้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 
มันหูคือหยัง
เออ ลืมป่ะลุงแล้วอึมทึมนี่ ลืมป่ะลุงแล้ว <laughs> อ่านั่นนั่นนั่นเสียงดังสนั่นกระตุนโอ้ยอย่าเพิ่งกด
สบายดีไหมสบายดีก่อนเว้ย
ป่ะลุงสิลักไหล
มาทำเห็ดเป็นเนี่ย
<laughs> นี่พี่น้องตอนนี้กำลังใส่ผาเนาะเอาแม่ออกพี่น้องเอ้ย นี่แกงแกงออกเนาะ หลับสาบจ้ะพี่น้องเอ้ยแม่มดแดงว้าโธ่ ก็สิหูดออกแล้วบัดนี้ ไข่กระติดเนาะบัดนี้เนาะ ไข่กระติดน้ำแยง มีแต่ไข่ใหญ่ๆโลหนึ่งเท่าไรเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าขายนะ
สามร้อยเศร้า
สามร้อยเศร้าพอ ป้าโทสามร้อยเศร้าบาทเงินไทยพี่น้องแพงได้พี่น้องเอ้ย
แต่จะมี
เห็นเขาเจ้าอันขายใส่กระเตะขายน้อยเดียวหนึ่ง สาวพันสามสิบพันกีบเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย แดดกระเดียกระดอมกม่วงก็ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มใหญ่แล้วนะ ม่วงก็บ่ค่อยดกปีนี้เนาะ บ่ค่อยดกปานใดนี่พี่น้อง หมากเริ่มใหญ่แล้วนะพ่อ โอ้ยแดดพี่น้องแดดเดือนสี่เดือนห้าบ่ต้องเว้า อาลีอาลอพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ปกติบางม่วงสิหลายหลายพี่น้อง ปีนี้บ่ดกปานใด บ้านเฮาก็สิเงียบสงัดพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยมีได้ยินเสียงรถเนาะ รถก็สิแล่นเป็นบางช่วงบางเวลาเนาะแดดๆตอนนี้ไผก็ ไปไสก็คิดง้อพี่น้องเอ้ยมันแดดแห้งกระเดียกระดอ อันนี้เครื่องบดมันพอเนย คือมันก็เบิดแล้วพี่น้องปีนี้ เขาเจ้าเฮ็ดเฮือนสนั่นเลยทั้ง บักงิ้วพี่น้อง งิ้วบ้านเฮา รีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บักงิ้วกำลัง เริ่มแก่กัน เริ่มแก่เริ่มแข็งเนาะกำลังสิเป็นนวลพี่น้องเอ้ย เป็นนวลเป็นนุ่นอันนี้คือต้นนุ่นเด้อพี่น้องเด้อบางคนก็สิบ่จักงิ้วเนาะ บ้านเฮาสิเอิ้นงิ้วอันนี้เป็นนุ่นเด้อพี่น้อง ต้นนุ่นพอเต็มหมาก เป็นจังไดพี่น้องบ่ได้เห็นกันแต่หึงคิดฮอดคิดถึงกันอยู่บ่จังได๋ก็คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาไปทำงานเฮาบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะคือเฮามาบ้านนี่ก็ มาจอบมาเยี่ยมมายามแม่ใหญ่จื้นแหละพี่น้องบ่ยังสิไปอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดยังอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาลิ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ขอบ บุญขอบคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี